กดยกเลิกทันกันไหมครับ กับเก้าอี้รองปรับท่านั่งตัวนี้ กับคนที่กดไป สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทก่อนหน้านี้เสียใจด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ตะกร้านี้ที่ปักให้ตรงเนี้ยเขาจัดโปรเหลือแค่ เก้าสิบเก้า บาทแค่นั้นเอง ตัวเนี้ยคือเก้าอี้รองปรับท่านั่งนะครับที่จะเข้ามาแก้ปัญหาอาการนั่งหลังค่อมโดยไม่รู้ตัว ด้วยการออกแบบโค้งรองรับกับสรีระของหลังของเรานะครับ แบบเนี้ยช่วยให้เรานั่งหลังตรงนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ปวดหลังจากอาการนั่งหลังค่อมนั่นเอง ตัวน้องเขาทำจากวัสดุซิลิโคนอย่างดีนะครับ เหนียวหนึบ ยืดหยุ่นดีมากๆ เขามีเลือก สอง ขนาดนะครับ สอง ไซส์ ไซส์เล็กตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดานะครับ รองรับน้ำหนักได้ หกสิบ กิโล ส่วนตัวใหม่ไซส์ใหญ่อัปเกรดตัวนี้นะครับ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโล ใครมองหาตัวช่วยดีๆนะครับ ช่วยปรับท่านั่ง ลดอาการปวดหลังจากการนั่งหลังค่อมโดยไม่รู้ตัว ยะแนะนำเก้าอี้รองปรับท่านั่งตัวนี้เลยนะครับ ช่วงนี้ร้านจัดโปรอยู่นะครับ จากราคาเต็ม สองร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้เหลือแค่ เก้าสิบเก้า บาท รีบกดแล้วล่ะครับ ตรงนี้ตะกร้านี้ยะทิ้งพิกัดให้แล้วครับ